ขอตับคำใหญ่ๆ ก่อน มึงในแจ่วพี่น้อง โอ้ย แจ่วอัวรัวดีคือหยังนี่ คุยแจ่วค่ะก่อน อื้อหือ เผ็ดอะไรขนาดนี้คะ ผักได้กินกับเล็ดมากนะคะ ลักเอาอยู่สวนทางหลังนี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิพันตับด้วย พันตับ ตับทัน ทัน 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 พันไปทางไหนล่ะคะ พันไปทางไหนก็ได้ พับไปพับมาโลด เผ็ดจริงๆ นะนะคะ เนี่ย อย่ามาดุเรานะ เป็นตาตับหวานแถวนี้พี่น้องคะ โอ๊ย แจ่ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศค่ะพี่น้องค่ะ ปุณปุณพาเพลินค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินซอยจุ๊คือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิ 30 กีบพันตับนะคะ ตับได้บ่หลายปานใดค่ะ มื้อนี้งัวน้อยจ้าพี่น้องจ้านะคะ แล้วก็ได้ 30 กีบมา แล้วก็เนื้อสันในนะคะพี่น้องค่ะ กราบขออภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เพิ่นบ่กินเนื้องัว บ่กินเนื้อดิบนะจ๊ะ ไปค่ะ สายโหดสายจวดจะเข้ากับจวดจัดฟาดบึ้มไปนำกันคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ไปค่ะ กินได้ ก่อนสิ 30 กีบพันตับก็ขออนุญาตนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ขอตับคำใหญ่ๆ ก่อน มึงในแจ่วพี่น้อง โอ้ย แจ่วอัวรัวดีคือหยังนี่ คุยแจ่วค่ะก่อน อื้อหือ เผ็ดอะไรขนาดนี้คะ ผักได้กินกับเล็ดมากนะคะ ลักเอาอยู่สวนทางหลังนี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวหยอดอันนี้มาพร้อม หยอดอีหยังล่ะพี่น้อง กรอบมาก โอ้ แจ่วเผ็ดดีค่ะ พริก แจ่วพี่น้อง แดง ดีเว้ย แซ่บ แซ่บไปล้ำไปเหลือ แซ่บอีหลีเด้อ เดี๋ยวสิพันตับด้วย พันตับ ตับทัน ทัน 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 พันไปทางไหนล่ะคะ พันไปทางไหนก็ได้ พับไปพับมาโลด เผ็ดจริงๆ นะคะเนี่ย หอมยอด ยอดอีหยังพี่น้อง อย่ามาดุเรานะ เนื้อสันนุ่มๆ พี่น้อง ไป เอ้า มันคือแก่ซะงั้น เป็นตาตับหวานแท้นี่พี่น้องคะ <laughs> มายืนให้กำลังใจไหม เอ้า กล้องหนู กล้อง หวานคือเก่า พี่น้อง อร่อย อร่อย มืดเสยพี่น้องค่ะ บ่มีแดดเลย บรรยากาศคือฝนสิตกอะ บรรยากาศเหมือนฝนสิตกอะ ตั้งแต่เลิกงานแล้วค่ะ เป็นมืดๆ 30 กีบก็พอๆ ค่ะ โอ้ย เผ็ดคักแท้ค่ะ คืนยังไง อยากพันตับอีกค่ะ โอ้ แสบปากเผ็ดแฮงค่ะ บักพริกอีหยังมาเผ็ดแท้ ลืมไป บักพริกคุณแม่ เผ็ดอีหลี ห่อตับ ขม ไม่รู้อะ ตับ ว้า เผ็ดจัง ขี้มูกไหลเด้อค่ะพี่น้อง เผ็ด ไปพี่น้องคะ เผ็ดแฮงนะคะ สิขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เมตตาให้เกียรติรับชมคลิปช่องปุณปุณพาเพลินนะคะ พี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยนะคะ ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะ มาได้อยู่ค่ะ ไปได้บ่